ครับกับนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็พี่น้องชาวพุทธที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ คนไทยทั้งประเทศรอฟังอยู่ว่า เหตุการณ์ในเรื่องของการถวายฎีกานั้นเป็นอย่างไร นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวพุทธนะครับที่ให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเฉพาะพี่น้อง จากทุกภาคส่วนของประเทศแล้วกันนะครับที่ได้อุทิศเวลา และก็ได้ ขับเคลื่อน ในเรื่องของการถวายฎีกาเพื่อความมั่นคงบางท่านเองได้เดินทางมาร่วมกันที่ สนามหลวงนะครับ สำนักพระราชวังวัดพระแก้วเมื่อวันที่สิบ เมษายนที่ผ่านมา พี่น้องครับ หลายคนร้องไห้หลายคนเสียใจนะครับ ที่เรายื่นถวายฎีกาให้ในหลวงไม่ได้ โดยที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผมว่าข้องจริงหรือข้องปลอมก็ไม่รู้นะครับ ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าการถวายฎีกาในเรื่องของสถาบันสามสถาบันหลักนั้น เป็นไปไม่ได้ เราเองสับสนนะครับเราเองเป็นนักกฎหมายงง กับคำชี้แจงของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเกี่ยวข้องปลอมเราไม่รู้นะครับรู้แต่ว่า วันนั้นเราได้เดินทางไปที่ สำนักพระราชวัง แล้วก็มี ตำรวจจากสถานี ตำรวจสำนักพระราชวังได้เชิญเราไปที่สน.พระราชวัง ในนั้นเราพบกับผู้ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาใช้อย่างนี้นะครับมีสำนักนายกนะครับแล้วก็สำนักองคมนตรี มารอเราอยู่ แล้วก็ได้ให้เหตุผลหลายอย่างซึ่งเราเองเราไม่เคยรู้นะครับว่าการถวายฎีกาในเรื่องของความมั่นคงของพุทธศาสนาซึ่งเขาอ้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องของมีการผลกระทบโน่นนี่นั่นกับศาสนาอื่น จึงไม่รับฎีกาเรานะครับ หลายคนบอกตัดตอนหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่า งงสับสนนะครับว่าการถวายฎีกาทำไมจะต้อง ดึงเราไปทางโน้นทางนี้ซึ่งในข้อเท็จจริงเราเองเคยถวายฎีกาไม่รู้กี่ครั้งนะครับแต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้ ดึงเราไปที่ สำนักงาน องคมนตรีแล้วก็ให้ผู้ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาชี้แจงบอกว่าการถวายฎีกาในแนวทางนี้ รับไม่ได้ ฉะนั้นแล้วต้องให้ไปผ่านรัฐสภามานะครับ ซึ่งเราเองเรามองว่า เราเคยยื่นเรื่องแบบนี้กับรัฐสภาเคยยื่นกับคณะกรรมาธิการเคยยื่นกับโน่นนี่นั่นมาหมดแล้วเราไม่มีที่พึ่ง เราเหลือที่พึ่งสุดท้ายคือการถวายฎีกาให้ในหลวงแต่ปรากฏว่า มีคนกลุ่มนี้ซึ่งมีหน้าที่จริงหรือเปล่านะครับที่ออกมาปฏิเสธไม่รับฎีกาเราพี่น้องครับรายชื่อเป็นสิบล้านกว่ารายชื่อ พี่น้องคนไทยคนพุทธทั้งประเทศนะครับและก็ในต่างประเทศ ที่เสนอเขียนแบบฟอร์มสนับสนุนการถวายฎีกาเพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนาวันนี้เราเสียใจ นะครับเราถวายฎีกา ไม่ถึงมือในหลวง นะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรหลายคนก็ให้คำแนะนำโน่นนี่นั่นนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่เราถวายฎีกาเรื่องความเดือดร้อนความต้องการของคนไทยคนพุทธ แต่ปรากฏว่า มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอ้างตัวว่ามีอำนาจหน้าที่นะครับ แล้วก็ออกมาชี้แจงว่ารับฎีกาเราไม่ได้ให้ไปผ่านมาตามขั้นตอนนะครับผมก็เลยว่า งงสับสนเราเป็นนักกฎหมายเราเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยแล้วก็เคยถวายฎีกามาไม่รู้กี่ครั้งครั้งนี้ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะครับงงคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องออกมาตอบคำถามนี้เพราะคนไทยคนพุทธทั้งประเทศ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังรอฟังอยู่ว่า ท่านชี้แจงแนวทางท่านให้เหตุให้ผลถูกต้องหรือไม่นะครับหลายคนบอกว่าตัดตอนไหมอย่างนี้ผมไม่รู้ นะครับผมรู้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการถวาย ฎีกาก็คือความเดือดร้อนของพี่น้อง คนพุทธทั้งประเทศนะครับที่พวกเรากำลัง ได้รับอยู่นะครับฉะนั้นแล้วอยากจะฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าเพิ่งท้อครับสวัสดีครับ